เอาว่ะ หูต้องเสียงใหญ่ <laughs> เมื่อก่อนอยู่กับปีเตอร์ โอ้ ใจเย็น เอาว่ะ ปีเตอร์
Hello, Daddy.
ต้องพูดต้องพูดถึงปีเตอร์ต้องเรียกว่า เราก็ มีประสบการณ์ได้พบเจอกับปีเตอร์มาไม่มากก็น้อยนะ ทั้งระหว่างนอน ทั้งนั่งเฉยๆ ทั้งระหว่างทำงาน ทั้งระหว่างอาบน้ำอะไรอย่างเงี้ยนะ <laughs> มีมาหมดแล้ว เราเจอมาหมดแล้ว ถ้าใครได้มาดูตอนไลฟ์ไลฟ์ก่อนหน้านี้ของเรา แล้วก็ไลฟ์พวก เอ่อ พวกไลฟ์เดบิวต์ของเราหรือว่าไลฟ์ก่อนหน้านี้ทั้งสามสามไลฟ์ทุกสามตอนสามไลฟ์ยังมีพูดเรื่องนี้หมดทุกไลฟ์เลย <laughs> ก็คือเราอ่ะเป็นพวกไม่เกลียดสัตว์เลย เราเป็นพวกไม่เกลียดสัตว์ทุกชนิดบนโลกเลย แต่คือไม่ใช่ว่าจะชอบสัตว์ทุกชนิดบนโลกก็คือ ไม่ได้เกลียดแต่ก็ไม่ถึงกับชอบเลย อันนี้ก็มี แต่ถ้าคือแบบถ้ามาอย่างเป็นมิตรอะก็คืออยากเป็นอยากเป็นมิตรกับสัตว์ทั้งโลกเลย เออเราเป็นแม่พระเป็นจอมมารที่เป็นแม่พระมากโคตรเทพ <laughs> เออต้องเรียกว่าถ้าเป็นเจอแมงสาบอะปกติบางคนก็แบบอาจจะตีหรือไม่ก็แบบเอ้ยกรีดร้องหรือไม่ไม่เราไม่กรีดเราไม่กรีดเรากรีดไม่เป็น คือเราเราเป็นเด็กที่กรีดไม่เป็นเลยเชื่อไหม <laughs> แล้วคือแบบตอนเราเจอแมงสาบนะเราจะแบบไม่ดีนะไม่อะไรแต่คือแบบ เอ้ยเรารักสัตว์ไงแต่ลือเราก็อยากให้มันออกไปนะแต่ก็ไม่ก็ไม่รู้จะไล่ยังไงอะไรเงี้ยมัน รู้สึกอืม um feel not good <laughs> maybe <laughs> มันก็จะแบบโอเค โอเคคุณปีเตอร์สวัสดีโอ้ไม่ได้เจอกันนานแล้วคุณปีเตอร์สบายดีไหมก็จะแบบนะเออวันนี้มาทักทายเหรอคะเออพอดีเกรงใจนิดนึงก็เออคุณปีเตอร์คะขอความกรุณาแล้วก็ต่างคนต่างอยู่นะแล้วต่างคนต่างอยู่นะอย่าไปอยู่ใกล้กันนะเอออยู่ไปเอออยากอยู่อะอยู่ได้เออเชิญเลยตามสบายเราไม่ว่าอะไรนะเต็มที่เลยเนอะอยากอยู่อยู่ไปนะจะออกไปก็ได้เราพร้อมจะเชิญให้คุณออกได้ตามเต็มที่ถ้าคุณอยากจะออกเนอะแต่ว่าต่างคนต่างอยู่นะจ๊ะอย่าทำเราไม่ทำร้ายคุณแต่ว่าอย่ามาใกล้ฉันนะอย่ามาใกล้ฉันนะ You know โอเคอะไรประมาณนั้นนะ <laughs> เรียบเว่น่ะ เราเป็นพวกไม่เกลียดสัตว์ทุกชนิดบนโลกเลยแต่คือไม่ใช่ว่าจะชอบสัตว์ทุกชนิดบนโลกก็คือ
嘘つき。荒木くんの
ไม่ได้เกลียดแต่ก็ไม่ถึงกับชอบเลยอันนี้ก็มีแต่ถ้าคือ
嘘つき。嘘つき。
ถ้ามาอย่างเป็นมิตรก็คืออยากอยากเป็นมิตร
嘘つき。嘘つき。嘘つき。